วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง แล้วก็อยู่ใน map Brookhaven นะคะ วันนี้เราจะมาทำงานเป็นพนักงานขายไอติมนั่นเอง อุ้ย ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีบ้านผีสิงหลังที่ 19 ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ไงทุกคนเนี่ย บ้านผีสิง โอ้โห น่ากลัวสุดๆทุกคน ลองดูสิ โห มีโลงศพตรงนี้ด้วยนะทุกคนนี่ ว้ายตายแล้วนะคะ เฮ้ย หนี บ้านหลังนี้ไฟไหม้ด้วยทุกคน ว้ายผี ผีเพียบเลย ผี ตายแล้ว เฮ้ย น่ากลัว เออ ตายแล้ว ตายแล้ว หนีมาห้องนี้ดีกว่า ตกใจ เฮ้ย โอ้ ตายแล้ว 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 ผีมาเต็มเลยทุกคน ต้องออกจากที่นี่แล้ว ไป ไปดีกว่า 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 ออกมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขายไอติมกันนะทุกคน ก่อนอื่นต้องเอารถไอติมออกมาเลย ไหนนะ นี่ไง นี่ไง นี่ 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 มาแล้ว เอาไปขายดีกว่า ว่าแต่ที่ตั้งเราจะอยู่ตรงไหนดี เดี๋ยวไปหาที่ตั้งก่อนนะทุกคน ชืบ ไป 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 ขายหน้าร้าน หน้าตรงนี้ก็ไม่น่าได้นะ เดี๋ยวเราเขียนป้ายก่อน ไอติมจ้า หลังจากนั้นก็เอาไปขาย นี่มีคนตามเรามาด้วยนะทุกคน ใครอะ เดี๋ยวเราไปขายตามบ้านดีกว่า ชื่อ นี่ ขายที่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ โอ๊ย ขายไอติมจ้า เอ้ย ว่า นี่ ไอติมจะมีรสช็อกโกแลต วานิลา แล้วก็ birthday cake bubble gum แล้วก็ mint chip อันนี้เป็น FC เรานะที่มาเล่นด้วย เฮ้ย นั้นอะไรอ่ะ อุ้ย มีแคทแนทด้วย Poppy Tree โอ้ ที่นี่ไม่ปลอดภัยนะ เราต้องไปจากที่นี่ ทุกคน ที่นี่ไม่ปลอดภัย เราต้องไปจากตรงนี้นะ เราต้องไปที่อื่น ขึ้นมายัง อ๋อ ขึ้นมาแล้ว น้องขึ้นมาแล้ว มีคนตามมาด้วยอะ ไปบ้านหลังโน้นดีกว่า ไปที่บ้านหลังอื่นดีกว่า ว้าย ไปเร็ว ไปเร็ว Poppy Tree เมื่อกี้มี Poppy Tree อยู่ เมื่อกี้มี Poppy Tree อยู่ด้วย ไปบ้านหลังอื่นดีกว่า ไปบ้าน ไป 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 ขับรถไปเลย นี่ไง อีกที่หนึ่ง ขายไอติมดีกว่า นี่ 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 ไอติมจ้า มีไอติมอร่อยๆนะจ๊ะ อ้าว น้อง FC หาย เอ้า น้องหายไปไหน
โตน หนูอาบน้ำไหมลูก
เอารสอะไรจ๊ะ เอา หาย หาย คนเมื่อกี้หายแล้วก่อน อ้อ อยู่นั่นน่ะ ไปขายบ้านหลังนู้นดีกว่า มีคนเยอะ คนไทยด้วยนะ ผิดที่ นี่ นี่ ไอติมจ้า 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 ไอติมไหมจ้า ไปฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราต้องกลับรถ เอาไอติมไหมจ้าไอติมจ้า ไอติม ไอติมจ้า ไอติมจ้า เอ้ย ไอติมจ้า ไอติม เอาไอติมไหม ใครขออุ้มหน่อย
เปิดนู่นเลย
เฮ้ย
ประตูเลย
น้องอุ้มอีกแล้ว เดี๋ยวล็อกรถก่อน
ล็อกเลย
ไอติมจ้า ไอติม พามาไหนเนี่ย น้องหายไปไหนแล้วอะ อ๋อ น้องหาย นี่ไง ไอติมจ้า ไอติมไหมจ๊ะ ไอศครีม ขายไอติมมา
เออเดี๋ยวแม่
นี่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  นี่มีคนมาแล้วนะทุกคน
โอ้เธอก็แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขโมย
โอ้กินได้มันกินไปเราไม่ได้เอาสิ
ขโมย
เออหมดซื้อใหม่
ขโมยขโมย นี่ เนี่ยนะคะทุกคน อยู่ๆก็เจอขอทาน
ปิดก่อนสิชาร์จอ่ะปิด
เนี่ย
เปิดเล่นทำไมล่ะ
ไม่เป็นไร ให้กินฟรี ต่อไปนะทุกคนเราไปขายไอติมต่อกันดีกว่า นี่นะทุกคน ไปบ้านหลังต่อไปกัน ดูเหมือนน้องๆเขาจะนั่นนะทุกคนเดี๋ยว แป๊บนะเดี๋ยวไปจอดรถก่อนนะเดี๋ยว เอา เอา เฮ้ยปล้นนี่หว่า น้อง FC ปล้น เฮ้ย โอ้ ไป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 กันต่อดีกว่า เอาขึ้นไม่ได้ อย่างนี้หายไปไหนละ เออช่างเถอะช่างเถอะทุกคน ไปกันต่อคลิปนี้ป่วนมากเลยนะ เจอทั้งขอทาน เฮ้ยอะไรอะ ไปกันต่อดีกว่าเอาลืมปิดนี้ ไปกัน เดี๋ยว วันนี้มีแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย